สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับผมอีกแล้วโยเยซ่า2547นะครับ 2547ภูมิสีนะครับวันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม Minecraft นะครับ เกม Minecraft PE 0.15.4 เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ เกม Minecraft เราขาดหายไปนานมากนะครับแล้วก็มาเล่น Let's Play ต่อเลยนะครับ Let's Play EP ที่1นะครับ ให้ตอนนี้ EP ที่3หรือว่า4นี่แหละครับก็จำไม่ได้ ไม้ผมก็ จะว่า <coughs> ตามคำสัญญาของผมนะครับผมว่าจะตัดไม้นะครับ บ้านเราก็ยังไม่พัฒนาแต่ผม หลัง ไม่ นะครับหรือว่าหลังกล้อง นะครับผมมา ตัดออกนิดนึงแล้วก็ปลูกข้าวแล้วก็ปลูก ชูกานะครับก็คือชูการ์เคนนั่นแหละครับ ถ้าเสียงผมแปลกไป ก็ขออภัยด้วยนะครับเสียงผมมันสั่นนะครับเป็นอะไรก็ไม่รู้นะครับ โอ้ยกระตุก แป๊บนะครับ ทำไมกระตุกอย่างนี้เนี่ย เราจะตัดไม้เพื่อไปทำบ้านชั้น2ครับ <coughs> ถ้าใครดูคลิปนี้หรือว่าเจอช่องผมก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ติดตามเยอะๆเลยนะครับ ขอร้องนะครับติดตามให้หน่อย ผมว่าจะให้เพื่อนมาเล่นด้วยแต่เพื่อนก็ไม่ได้มาเล่นสักทีนะครับ เพื่อนไม่ว่างผมก็ไม่ค่อยว่างนะครับไม่ค่อยได้ลงคลิปอะไรเลยครับ แป๊บนะครับ ผมเอาไซส์สโมทอกก่อนนะครับเรียกถูกไหมเนี่ย ว่าจะไม่ให้เสียง ดังนะครับ แป๊บนะครับ ถ้ามีเสียงรบกวนอะไรก็ขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าเมื่อกี้ผมเดินนะครับ แป๊บนะครับ ได้แล้วนะครับ ได้แล้วนะครับ กระตุกจังวะ ถ้าเสียงดังก็ขออภัยด้วยนะครับ ถ้าเสียงไปก่อน คลิปก็ขออภัยอีกครั้งด้วยนะครับ ก็ขออภัยอีกครั้งนะครับ แบบนะครับ เราจะตัดไม้แถวนี้ออกให้หมดนะครับ แต่แม้ เราจะไม่ตัดต้นใหญ่แบบต้นโอ๊กใหญ่อย่างนี้นะครับนี่นะครับ เราจะไม่ตัดออกนะครับ ผมอาจจะทำเป็น บ้านต้นไม้หรือว่าที่ซูมยิงอะไรก็ได้นะครับ อย่างนี้เป็นต้นไปนะครับ ภูเขานู้นนี่แหละเมื่อกี้เห็นแวบๆแวบๆอ้าว ไม่เห็นแล้ว โอ้ปะโถก็ช่างมันนะครับ ถ้าเสียงผมไกลถ้าเสียงผมดังกว่าหรือว่า เสียงเกมดังกว่าก็ขออภัยด้วยนะครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ยตัด ผม ใช้โปรแกรมใหม่แล้วนะครับ แต่ก่อนผมใช้โปรแกรมเล็กนะครับเล็กนะครับ แต่มัน อะไรล่ะ ใช้โปรแกรมเล็ก หน้าจอก็เลยเล็กไปด้วยนะครับ เป็นอะไรก็ไม่รู้นะครับ อ๋อก็ ถ้ามีเสียงรบกวนก็ขออภัยด้วยนะครับ เสียงอะไรวะ ครับ ตอนนี้ อัด1 ทุ่มนะครับ อยู่คนเดียวนะครับ ออกไปตัดต่อ ตัดตรงนี้ออกนะครับ มันรกมาก เดี๋ยวแป๊บนะครับ กี่นาทีแล้ว4 นาที โอ้ย กระตุก ผมจะไม่ขอพูดไปชั่วคราวนะครับ เอาพังพอดี เท่านี้ก็พอแล้วมั้ง ครับ เราจะสร้างบ้านเป็นชั้น2นะครับ แต่ ผมรู้สึกว่าเหมือนผมขาดแคลนถ่านอยู่นะครับ เปลี่ยน จาก สร้างบ้านชั้น2กลายเป็นอะไรล่ะ ทำฟาร์มนะครับ ฟาร์มสัตว์นะครับ เปลี่ยนนะครับ ถ้าเปลี่ยนช้าก็ขออภัยด้วยนะครับ ปึ๊บ ปึ๊บ อย่างนี้นะครับ ปึ๊บ ได้แล้ว นะครับ เราก็จะทำฟาร์มวัวหรือแกะก่อน เดี๋ยวดูสัตว์ที่เป็นคู่นะครับ เราจะไม่เอาสัตว์ที่เป็นขี้นะครับ สัตว์ที่เป็นขี้เราไม่เอานะครับ สัตว์ที่เป็นขี้นะครับ เราจะไม่เอาสัตว์ที่เป็นขี้ พอแล้วพอแล้วนะครับ เอาแกะแล้วกันนะครับ ตรงนี้ก็เหมาะอยู่หรอกนะครับ อึ๊บ มากระตุก เกิดอาการชักกระตุก นะครับ บ้าแล้ว บ้าแล้ว เอ้ย ทำไมพูดติดติดขัดขัด ถ้าพูดติดติดขัดขัดก็ขออภัยด้วยนะครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ย โทรศัพท์ผมแรงอยู่นะครับ แต่มาอัดคลิปมันเป็นอะไรก็ไม่รู้ กระตุกทุกทีเลย มันแรงนะครับ ไม่แหลก แต่เล่นเกม Minecraft เนี่ย มันแหลกตลอดเป็นอะไรก็ไม่รู้ สงสัยพื้นที่ในเกมมันเยอะนะครับ <coughs> ผมเริ่มจะเป็นหวัดแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะพูดให้ฟังด้วยนะครับ ว่าเรื่องอะไรอยู่ในโรงเรียนผมนะครับ ว่า เพื่อนผมหลายคนเป็นหวัดอะไรหมดแล้ว แต่ผมกับ เพื่อนอีก ไม่หลาย คนเท่าไหร่หรอกนะครับ ไม่เป็น 2-3 คนนี่แหละครับ คนอื่นเป็น ผมไม่เป็นนะครับ แล้วก็กับคนอื่นๆที่ยังไม่ได้ติดเชื้อหวัดอะไรนะครับ แล้วก็ มีเพื่อนคนใดคนหนึ่งนี่แหละครับ จำชื่อไม่ได้ มาจามใส่ผม ผมก็ ตอนนั้นก็ด่าเพื่อนอยู่นะครับ แต่ไปไปมาๆก็เป็น หวัดเลยนะครับ เท่านี้แหละ จบมาเข้าเรื่องนะครับ เดี๋ยวเราได้แกะแล้วหนึ่งตัว เอามันเข้าก่อนแล้วเลยเดียวกัน เข้ามาดิเจ้าแกะ เข้ามา ดีแล้ว ดีแล้ว ทำไมติด อ่างจังวะ พูดผิดตลอด ไงตัวหนึ่ง อ้าว เกิดอาการชักกระตุก มาดิ มาดิเจ้าแกะ อี แหลกมากเลย ตามมา ตามมา เจ้าแกะ เฮ้ย เดี๋ยว ลืมเปิดมอน ว่าอยู่ทำไมมันไม่ลด ก็ขออภัยด้วยนะครับ ผมว่า EP นี้ผมจะเปิดมอนตลอดแต่ ก็ขออภัยด้วยนะครับ ลืมจนได้ โอ้ปะโถ ไม่ได้ตั้งใจปิดนะครับ ผมลืมนะครับ นี่ ผสมพันธุ์กันเลย เกิดลมทางเพศ อ้าว สวัสดีเจ้าแกน้อย สวัสดีครับ โยเย่ สวัสดีครับ อ้าวเปิด เกิดอาการชักกระตุก บ้าแล้วนะครับ ดูฐานก่อน ฐานก็พอใช้อยู่หรอกนะครับ ทำฟาร์ม ดูเวลาก่อน เพิ่ง9 นาที โอ้ปะโถ นะครับ เราจะทำฟาร์มนะครับ ทำฟาร์มแกะ แล้วก็ฟาร์มข้าวอะไรไปด้วยนะครับ EP นี้เราจะทำฟาร์มแกะนะครับ กับฟาร์มข้าวไปด้วยกันนะครับ อ้าวนี่ไง ดีแล้วที่มีอีกหนึ่งบล็อก อ้าว ปึ๊บ ถ้าใครได้ดูคลิปวิธีวิ่งถอยหลังนำไปใช้ใน ชีวิตประจำวันในเกม Minecraft ได้เลยนะครับ ดีมากเลยนะครับ ไปใช้ดูนะครับ แล้วก็ วันหน้าผมจะ พาเล่น อะไรล่ะ เฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนะครับ ผมว่าจะ พาเล่นเกมนี้ แต่ก็ขอข้ามไปก่อนนะครับ ถัดวันประกันพรุ่งไปก่อนนะครับ ผม ว่าอะไรล่ะ คิดก่อน จะสอนวิธีการออกนอกอาณาเขตนะครับ ออกนอกอาณาเขต เซิร์ฟ นะครับ เซิร์ฟเรานี่แหละครับ ในห้องเรา แบบ เล่นแบบสุดเขตนะครับ แบบที่เป็น แบบสุดเขตนะครับ แต่ผมรู้วิธีออกนะครับ บางคนก็รู้แล้ว ถ้าใครรู้แล้วก็ขออภัยด้วยนะครับ ผมมันออกได้ตั้งนานแล้ว ผมเป็นคนค้นพบนะครับ มั้งนะครับ ก็มาเข้าเรื่องทำต่อ จะไว้เอ้ย อะไรวะแวบๆ มัน ไม่มีปุ๋ยหรือวะ แกก็กินหญ้าอยู่นั่นแหละ โอ้ เข้าบ้านปุ๊บปิดประตู กลางบ้านมันมืดชิบหายเลย เอ้ย ต้องนอนซะแล้ว ไม่ต้องอยากได้ปุ๋ยหรอกครับ อันตรายนะครับ ผมจะมา ทำฟาร์มแกะกับฟาร์มเข้าไปรอให้มันโตตามธรรมชาติมันเองนะครับ มีแค่นี้เลยเนี่ย น่าจะได้แล้วนะครับ มันอาจจะกินได้แล้วนะครับ ไปดูก่อนไปดู โอ้ยตื่นโอ้โหใหญ่แล้วด้วย อึ๊บ อึ๊บได้ตัวอะไรดู เริ่มอ้าวดูตัวเล็ก จนกว่ามันจะเต็มฟาร์มเราก่อนนะครับ แกะ เร็วดีเกิดอาการชักกระตุกทางเพศ ถ้า อ้าว แบตเตอรี่ใกล้หมดแล้ว นะครับ แต่ก็ แต่ก็พอได้อยู่นะครับ อึ๊บอึ๊บกระตุก แป๊บนะครับ นะครับ ถ้ามีเสียงอะไร รบกวนก็ขออภัยด้วยนะครับ คลิปนี้เราอาจจะไม่ ผมอาจจะทำไม่ยาวก็ขออภัยด้วยนะครับ skin ผมอาจจะแจก skin ก็ได้นะครับ ผมสร้าง skin ใหม่ทุกๆวันมั้งนะครับ สำหรับวันนี้ถ้าใครชอบก็กดไลค์ กดแชร์ และก็กด Subscribe นะครับ ถ้าทุกคนอยากให้ผมทำอะไรก็คอมเมนต์ได้เลยนะครับ ผมอ่านอยู่นะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย บาย บาย